สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะมาเชิญชวนน้องๆนะคะ ให้มางาน CASTER Day Party นั่นเองนะคะ งานนี้นะคะก็จัดในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกานะคะ สถานที่นะคะก็จัดอยู่ที่ห้างยูเนียนมอลล์ชั้น หก ค่ะ ที่เดิมนะคะ น้องๆอย่าลืมมากันเยอะๆนะ งานนี้นะคะก็มีสินค้าของพี่ขวัญอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือสมุดโน้ตนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ และที่พิเศษสุดนะคะ งานนี้นะคะก็มีการจับฉลากของขวัญอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกติกากันเลยดีกว่าค่ะ กติกานะคะนั่นก็คือ หนึ่ง นะคะ ราคาของขวัญนะคะ ขั้นต่ำ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาทค่ะ สอง ค่ะ นำของขวัญนะคะ มายื่นที่จุดรับของขวัญก่อนเวลาเที่ยงครึ่งนั่นเองค่ะ สาม ค่ะ เริ่มจับฉลากเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ และที่พิเศษสุดนะคะ ก็จะมีการลุ้นจับของขวัญจากพี่ๆ caster อีกด้วยนะคะ ก็จะมีของขวัญของพวกพี่ๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็น้องๆอย่าลืมเอาของขวัญมาร่วมกันจับด้วยละกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ เจอกันนะ จุ๊บๆ